iPhone 16 Pro จอใหญ่ขึ้น เพิ่มปุ่มใหม่ ปรับปรุงกล้อง Ultra Wide รองรับ Wi-Fi 7 นักวิเคราะห์จาก Bloomberg ไม่เชื่อว่า iPad รุ่นใหม่จะได้เปิดตัวภายในเดือนนี้ USB-C ของ iPhone 15 สามารถเชื่อมต่อกับอะไรบ้าง ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถึงแม้ iPhone 15 จะวางจำหน่ายไปได้ไม่นาน แต่ iPhone รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้าก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้ว โดยเฉพาะ iPhone 16 Pro ที่จะมาแทนที่ iPhone 15 Pro ในปีนี้ ส่วนจะมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง เราสรุปมาให้แล้ว จอใหญ่ขึ้น iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น 0.2 นิ้ว ซึ่งหมายความว่า iPhone 16 Pro จะมีขนาดหน้าจอ 6.3 นิ้ว และ iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้ว ได้รับปุ่มใหม่ หลังจากเปลี่ยนปุ่มสวิตช์ปิดเสียงมาใช้เป็นปุ่ม Action ใน iPhone 15 Pro ปีหน้า Apple อาจเพิ่มปุ่มใหม่ไว้ใต้ปุ่ม Power โดยเรียกว่าปุ่ม Capture ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนว่าไว้ทำอะไร แต่จากชื่อปุ่มอาจบอกได้ว่าจะทำหน้าที่เป็นปุ่มชัตเตอร์ ช่วยให้ถ่ายภาพได้สะดวกขึ้น ปรับปรุงกล้อง Ultra Wide iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ถูกลือว่าจะได้รับการปรับปรุงกล้อง Ultra Wide ด้วยความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ให้ความละเอียดมากขึ้นเมื่อถ่ายภาพในโหมด 0.5x ปัจจุบัน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max มีกล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล รองรับ Wi-Fi 7 iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ถูกลือว่าจะรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 ช่วยให้ iPhone ในปีหน้าสามารถรับส่งข้อมูลย่านความถี่ 2.4 GHz 5 GHz และ 6 GHz พร้อมกัน และมีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงสุดมากกว่า 40 กิกะบิตต่อวินาที ซึ่งเพิ่มขึ้น 4 เท่า เมื่อเทียบกับ Wi-Fi 6E ที่พบใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ได้รับชิป A18 Pro iPhone 16 และ iPhone 16 Pro Max จะมาพร้อมชิปรุ่นใหม่ A18 Pro ซึ่งถูกสร้างขึ้นบนเทคโนโลยี N3E ใช้กระบวนการผลิต 3 นาโนเมตร รุ่นที่ 2 ของ TSMC โดยมีต้นทุนถูกกว่า และให้การผลิตที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับชิป A17 Pro ใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ที่ใช้เทคโนโลยี N3B กระบวนการผลิตชิป 3 นาโนเมตรรุ่นแรกของ TSMC การเชื่อมต่อ 5G ที่เร็วขึ้น iPhone 16 และ iPhone 16 Pro Max จะได้รับการปรับปรุง 5G ด้วยชิปโมเด็ม Snapdragon X75 ของ Qualcomm ที่ให้ความเร็วในการดาวน์โหลดสูงสุดถึง 7.5 จิกะบิตต่อวินาที และสนับสนุนมาตรฐาน 5G Advanced ยุคใหม่ของ 5G ก่อนวิวัฒนาการไปสู่ 6G ซูมแบบ optical 5 เท่า iPhone 16 Pro จะได้รับการปรับปรุงกล้อง telephoto แบบเดียวกับ iPhone 16 Pro Max ด้วยดีไซน์เลนส์ Tetraprism ทำให้รองรับการซูมแบบ optical 5 เท่า โดยเลนส์ Tetraprism เริ่มนำมาใช้แล้วใน iPhone 15 Pro Max แต่ไม่มีใน iPhone 15 Pro สามารถซูมเข้าแบบ optical 5 เท่า ซูมออกแบบ optical 2 เท่า ให้ช่วงการซูมแบบ optical 10 เท่า และซูมดิจิทัลได้สูงสุด 25 เท่า ที่มา MacRumors นักวิเคราะห์จาก Bloomberg ไม่เชื่อว่า iPad รุ่นใหม่จะได้เปิดตัวภายในเดือนนี้ ข่าวลือก่อนหน้านี้อ้างว่า Apple จะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ภายในสัปดาห์นี้ แต่มาร์กกอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg ไม่เชื่อว่า iPad รุ่นใหม่จะได้รับการเปิดตัวภายในเดือนนี้ นักข่าวจาก Bloomberg ยืนยันว่า iPad Air iPad mini และ iPad รุ่นใหม่อยู่ในแผนของ Apple โดยทั้งหมดจะได้รับการปรับปรุงชิปให้เร็วขึ้น แต่การเปิดตัวจะไม่เกิดขึ้นภายในเดือนนี้ มิงถือกว่านักวิเคราะห์จาก TF International Security ก็เป็นอีกรายที่คาดว่าปีนี้จะไม่มีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ นอกจากนี้ แม็กโอทากระแหล่งข่าวในญี่ปุ่นเชื่อว่า Apple Pencil รุ่นใหม่มีโอกาสที่จะได้รับการเปิดตัวมากกว่า iPad รุ่นใหม่ที่มา MacRumors และมีอีกหนึ่งรายงานก่อนหน้านี้ Apple Pencil 3 มีโอกาสเปิดตัวก่อน iPad รุ่นใหม่ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า Apple จะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ภายในสัปดาห์นี้ แต่แหล่งข่าวในญี่ปุ่น แม็กโอทากระเชื่อว่าโอกาสที่ Apple Pencil รุ่นที่ 3 จะได้รับการเปิดตัวมีมากกว่า iPad รุ่นใหม่ Apple Pencil รุ่นที่ 3 ถูกลือว่าจะได้รับการปรับปรุงหัวปากกาให้เป็นแบบแม่เหล็ก เพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนหัวปากกาเป็นแบบอื่น โดยจะมีหัวปากกาให้เลือกตามความเหมาะสมในการใช้งาน เช่น วาดภาพ การวาดแบบใช้เทคนิคขั้นสูง และการลงสี นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Apple Pencil รุ่นใหม่จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C แต่อาจเป็น Refresh Apple Pencil รุ่นแรกมากกว่าจะเป็น Apple Pencil รุ่นที่ 3 ที่มา MacRumors USB-C ของ iPhone 15 สามารถเชื่อมต่อกับอะไรบ้าง หลังจากใช้พอร์ต Lightning มาอย่างยาวนานตั้งแต่ iPhone 5 ปี 2012 ในที่สุด Apple ก็ยอมรับพอร์ต USB-C โดยเริ่มนำมาใช้ครั้งแรกกับ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ช่วยให้ iPhone รุ่นใหม่ในปีนี้รองรับการใช้งานหลากหลายขึ้น ส่วนจะสามารถเชื่อมกับอะไรได้บ้าง เราได้สรุปมาให้แล้ว รองรับสายชาร์จตามมาตรฐานสากล การเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C ช่วยให้ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro รองรับอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นสากลมากขึ้น โดยเฉพาะสายแบบ USB-C ที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายในอุปกรณ์ส่วนใหญ่ จึงสามารถใช้สายชาร์จร่วมกับ Mac และ iPad รุ่นใหม่ๆได้ ไม่ต้องพกสายชาร์จหลายเส้นให้วุ่นวาย เชื่อมต่อกับจอภาพภายนอก iPhone 15 สามารถส่งภาพออกไปยังจอภาพภายนอกได้โดยตรงและง่ายขึ้น โดยใช้ USB-C to HDMI โดยเฉพาะ iPhone 15 Pro ที่มาพร้อมชิป A17 Pro รองรับการเล่นเกมคอนโซลเมื่อต่อจอภาพขนาดใหญ่ ยิ่งช่วยให้การเล่นเกมมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น เปลี่ยน iPhone 15 ให้เป็น Power Bank iPhone 15 และ iPhone 15 Pro สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์อื่น หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนรุ่นอื่นได้ เพียงต่อสาย USB-C แต่ความจริงแล้ว Apple ตั้งใจให้ iPhone สามารถจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์ขนาดเล็กอย่างเช่น AirPods เนื่องจากสามารถจ่ายไฟได้ประมาณ 4.5 วัตต์เท่านั้น ขยายพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัว iPhone ไม่มีช่องใส่การ์ด SD แบบสมาร์ทโฟน Android แต่ด้วยพอร์ต USB-C ทำให้ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro สามารถขยายพื้นที่จัดเก็บข้อมูลได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับฮาร์ดไดรฟ์ที่ใช้พอร์ต USB-C หรืออ่านการ์ด SD และสามารถเรียกดูไฟล์ได้จากแอปไฟล์ใน iPhone สำหรับผู้ใช้งาน iPhone 15 ยังสามารถถ่ายวิดีโอ ProRes และมีความละเอียด 4K ที่ 60 fps โดยบันทึกวิดีโอไปยังฮาร์ดไดรฟ์ภายนอกได้โดยตรงผ่านสาย USB-C 3 จึงช่วยประหยัดพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัว เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย พอร์ต USB-C ของ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro รองรับอุปกรณ์เสริมพื้นฐานเกือบทุกประเภท โดยไม่จำเป็นต้องใช้ไดรเวอร์พิเศษ หรือตั้งค่าเพิ่มเติม เพียงแค่เสียบก็ใช้งานได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นแผงคีย์บอร์ดสำหรับป้อนข้อมูล คีย์บอร์ดสำหรับสร้างเสียง MIDI ลงแอป GarageBand หรือต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนเพื่อความเร็วที่สูงและเสถียรกว่า Wi-Fi ใช้หูฟัง USB-C ร่วมกับอุปกรณ์อื่นได้สำหรับผู้ใช้งานที่มีหูฟังแบบ USB-C หรือวางแผนซื้อ EarPods USB-C ของ Apple จะได้รับประโยชน์มากขึ้น เพราะสามารถใช้หูฟังชุดเดียวกันบน iPad และ Mac ได้ด้วย รวมไปถึงสมาร์ทโฟน Android ที่ใช้พอร์ต USB-C รองรับฮับผู้ใช้ MacBook ส่วนใหญ่มักมีฮับติดไว้อยู่เสมอ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยขยายการเชื่อมต่อได้หลากหลายมากขึ้น ช่วยเพิ่มจำนวนพอร์ต USB ให้กับ Mac รองรับการอ่านการ์ด SD หรือบางฮับก็มีพอร์ต HDMI ไว้ต่อจอภายนอก ซึ่งผู้ใช้งานสามารถนำฮับที่เป็น USB-C มาต่อกับ iPhone 15 ได้เช่นกัน ทั้งนี้ iPhone 15 มีข้อจำกัดด้านความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูล เนื่องจากรองรับมาตรฐาน USB 2 จึงมีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงสุด 480 เมกะบิตต่อวินาที ไม่ต่างจาก Lightning ที่ใช้ในรุ่นก่อน แต่ iPhone 15 Pro ได้รับมาตรฐาน USB 3 สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้สูงสุด 10 กิกะบิตต่อวินาที เร็วกว่า 20 เท่า ที่มา 9to5Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ